สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลรัตน์ สิงหพรพงศ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอศรีรัตนะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่บ้านสลับตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จะพาทุกท่านมาติดตามโครงการบริหารจัดการเกษตรแบบผสมผสานปี 2560 นะคะ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรเติบโตขึ้นแล้วบ้าง แล้วก็แนวคิดหลักการความคิดที่เริ่ม และการประสบผลสำเร็จของผู้ที่ดำเนินกิจกรรมนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ผมชื่อนายพัชรพลศรีพิลม อยู่บ้านเลขที่ 24 หมู่บ้านสลับ ตำบลสะเยา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ อาชีพหลัก ตอนนี้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน นะครับ อาชีพรอง ทำนาทำสวนทำไร่ คิดไปคิดมาเมื่อก่อนปลูกมันสำปะหลัง มันไม่ได้ผลเพราะราคามันตกต่ำ ก็เลยคุยกับครอบครัว มีโครงการ ของจากหน่วยงานเกษตร โครงการแบบ ผสมผสาน ปลูกพืชหลายอย่าง คิดไปคิดมาก็เข้าสมัครร่วมกับโครงการ ก็ ปลูกไว้กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน เผื่ออนาคตลูกหลาน ผลไม้ที่เราปลูกไว้ มันเติบใหญ่ เพื่อให้ลูกหลานเป็นคู่สืบสานต่อไป
แนวทางเกี่ยวกับการ บริหารจัดการโครงการเกษตรผสมผสาน หรือแนวคิดที่เกี่ยวกับการทำเกษตรแบบผสมผสานนะคะผู้ใหญ่มีแนวคิดอย่างไรคะถึงค่อยได้ทำ
ครับเมื่อก่อนเนาะ ทำนาทำไร่เสร็จแล้วมันเป็นเกษตรเชิงเดี่ยว
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่มีอาชีพอะไรเสริมขึ้นมาก็เลยคิดว่า
ค่ะ
คุยกับครอบครัว
ค่ะ
เรา มีโครงการเข้ามา เกษตรแบบผสมผสาน ทางเจ้าหน้าที่เกษตรได้มาประชาสัมพันธ์ก็เลย คุยกับครอบครัวเสร็จก็เลยว่าเราลองสมัครเข้าร่วมโครงการ เกษตรผสมผสานดีไหม เผื่อว่าอนาคตข้างหน้า จะเป็นแหล่ง ครัวให้เรากินได้อยู่ได้กิน
ค่ะ
เหลือจากกินแล้วก็ขาย
ค่ะ
หลังจากนั้น เลยวางแนวทางว่าถ้าเราทำเราต้องทำให้มันได้ ก็เลยคุยกับครอบครัวว่าเราแบ่งสรรปันส่วนกันว่าใครมีหน้าที่ดูแลอะไร นะครับ สิ่งไหนไม่ดีเราก็ไปศึกษาหาความรู้มา
ค่ะ
มันไม่เกินกำลังที่เราจะทำได้
ค่ะ
เรายังมีโอกาส เพราะว่าส่วนหนึ่งไร่เราก็เคยทำมาแล้ว ไม่เคยประสบ ความสำเร็จ
ค่ะ
ราคาพืชผลทางเกษตรก็ตกต่ำ
ค่ะ
ก็เลยมาคิดดูว่า ทางเดียวที่เราจะรอด คือเราปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก
ค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือเราทำแบบเชิงเดี่ยวใช่ไหมคะ
นะครับ ครับผม
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวทำนา
ทำนาเนาะปลูกข้าวแล้วก็มันสำปะหลังอย่างเดียวใช่ไหมคะ
มันสำปะหลังอย่างเดียว
ถ้าทำอย่างเดียวมันก็คือได้แค่อย่างเดียวเนาะค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่มี ความคิดและแนวคิดที่เป็นเกษตรกร นะคะ
ครับ
เนาะ ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างที่เราดำเนินโครงการเมื่อเราเข้าร่วมโครงการของเกษตรแบบผสมผสานแล้วเราเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วเรามีวิธีการเทคนิคการแก้ไขปัญหายังไง นะคะ
ครับ
ช่วยบอกหน่อยค่ะ
เริ่มต้นใหม่ๆนะครับ ลองลงมือทำจริง เจอปัญหา ที่ปลูกลงไป มันก็มีบ้าง มีตายบ้าง ก็เลยหาวิธีแก้ปัญหา ด้วยการไปศึกษาหาความรู้มาจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เขาปลูกยังไงนะครับ เขาถึงประสบความสำเร็จก็ไปสอบถาม แหล่งต่างๆมา เราก็ลงมือทำ
ค่ะ
พอทำไปแล้ว ไอ้ดินตรงไหนไม่ดี ก็มีแนวคิดว่า เราน่าจะเลี้ยงวัวไว้สัก 4-5 ตัว เพราะว่าดินมันเสื่อมโทรมแล้วเพราะว่าปลูก
ค่ะ
มันสำปะหลังมาตั้ง 20 กว่าปี เลยหาวิธีแก้ไขก็คือเลี้ยงวัว
ค่ะ
เพราะว่าเป็นปุ๋ยคอกที่ดีที่สุด
ค่ะ
สำหรับไม้ผลยืนต้น
ค่ะ แล้วในเรื่องของแหล่งน้ำล่ะคะเมื่อเราได้ สนับสนุน เกี่ยวกับปัจจัยด้านแหล่งน้ำเข้ามานี่ ช่วยให้มีการแก้ไขปัญหาเยอะไหม
โอ้เยอะมากครับ เพราะว่า มันจะเป็นไอ้บ่อพักน้ำ
ค่ะ
บ่อพักน้ำ ก็เลยเจาะบ่อบาดาลเลย
อืมใช้เป็นวิธีการเป็นบ่อพักน้ำมีทั้งบ่อบาดาลและก็บ่อน้ำสระใช่ไหมคะบ่อน้ำตื้นเนาะ
นะครับ เป็น ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับเรานะคะกับความประสบผลสำเร็จหรือความภาคภูมิใจเกี่ยวกับโครงการบริหารจัดการเกษตรแบบผสมผสานที่ทางท่านผู้ใหญ่นะคะได้เข้าร่วมโครงการนะคะมีอะไรบ้างค่ะ
ที่ภูมิใจก็คือ พอเราลงมือทำ เห็นไม้ผลที่เราปลูกไว้
ค่ะ
เจริญงอกงาม
ค่ะ
แล้วก็ผลประโยชน์ที่เราได้ส่วนหนึ่งก็คือเราได้อยู่ได้กิน เหลือจากกินแล้วก็ไปขาย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ได้ แบ่งปันให้กับ ญาติพี่น้อง
ค่ะ
ได้กินบ้าง
ค่ะ
ตามฤดูกาลของผลไม้
ค่ะ
ผมมีสระอยู่แค่บ่อเดียว ก็เลยคิดบวกเพิ่มว่าเราน่าจะเจาะบาดาลไว้ เพื่อเอา ดึงน้ำบาดาลมาพักไว้กับ บ่อสระ เพื่อจะได้สูบหล่อเลี้ยงต้นไม้เราช่วงฤดูแล้ง
ค่ะ
เลยว่า พอเราทำไปสักพักเห็นต้นไม้เราโตขึ้นทุกวันทุกปี คือว่า เราก็ประสบผลสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
อนาคตข้างหน้าก็วางแผนไว้ว่าจะ หาพืชอะไร มาเสริมอีกเพื่อเป็นรายได้เสริม
ค่ะ
ครับก็ ต้องขอบคุณโครงการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ นึกว่า ดินผืนนี้ เมื่อก่อนปลูกแต่พืชเชิงเดี่ยวคือมันสำปะหลัง ไม่นึกว่ามันจะปลูกได้ ตามที่เข้าร่วมสมัครกับโครงการ มี ไม้ผล หลายๆอย่าง พอทดลองปลูกดู มันก็ดีกว่าเราปลูกพืชเชิงเดี่ยว อย่างน้อยๆเราก็ได้อยู่ได้กิน
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานเกษตร เจ้าของโครงการ ที่ได้เอาสิ่งดีๆมาให้ หวังอนาคตข้างหน้า นะครับ อาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด นะครับสำหรับโครงการนี้ ยึดหลักของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เข้ามาดำรงชีวิต เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชน ทั้งภายนอกและภายในในอนาคตข้างหน้าก็ต้องขอขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะทางสำนักงานเกษตรอำเภอศรีรัตนะนะคะก็ต้องขอขอบคุณ ทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะบ้านสลับนะคะนายพัชรพลศรีพิรมนะคะที่ได้ให้โอกาสเปิดแนวคิดความคิดริเริ่มใหม่ๆเปลี่ยนจากเกษตร เชิงเดี่ยวนะคะเป็นเกษตรแบบผสมผสานนะคะเพื่อที่จะ แชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์ความรู้ให้กับทาง ลูกบ้านหรือบุคคลอื่นที่เข้ามาในพื้นที่นะคะได้มีแนวคิดหรือความคิดที่จะปรับเปลี่ยนอย่างเช่นท่านผู้ใหญ่นะคะก็ต้องขอขอบคุณเช่นกันค่ะ